สวัสดีครับ พี่น้องแฟนฮานอยทุกท่าน วันนี้ฮานอยจะออกตัวไหน หรือจะมีตัวไหน ไปชมกันครับผม รับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยด้วยพี่น้องและอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมทุกท่าน ขอบคุณมากครับ เอฟ จี ทุกคนครับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม